ต้องมีนางรำด้วยนะพี่นะ นี่ สามสิบถึงสี่สิบปีน่าจะมีศาลตรงนี้นะครับผม การชำระล้างบาปอะไรสักอย่างหนึ่งอะพี่ ก่อนที่ผมจะเข้าไปในยังเมืองลับแลนะพี่นะ สวัสดีนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ป่าเป็นวันที่สองแล้วนะพี่นะ เมื่อคืนก็ผมนอนบนแคร่นี้คืนหนึ่ง นะ เป็นแคร่ร้างของนายพรานนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาสร้างไว้นะครับพี่ๆนะ อยากจะบอกว่าภารกิจของผมรอบนี้นี่ผมจะเดินทางเข้าไปยังเมืองลับแลนะครับ นะ เพราะว่าไอ้กอลัมเนี่ยมันออกมาตามผมแล้วนะครับทุกคนออกมาตามให้ผมเนี่ยเข้ามาเมืองลับแลเหมือนว่าให้เข้ามาเที่ยวนะครับพี่ๆมันก็ออกมาตามผม ตอนนี้ไอ้กอลัมมันไปตั้งแต่เช้าตรู่ละมันเดินขึ้นไปด้านบนนะครับผม นะเดี๋ยวมันให้ผมทำบางสิ่งบางอย่าง ถ้าผมทำเสร็จแล้วให้ผมรีบเดินตามมันไป นะเดี๋ยวบางสิ่งบางอย่างที่มันวานให้ผมทำคืออะไรก็ เดี๋ยวเราไปทำกันตอนนี้แหละพี่ นี่นะครับทุกคนครับเมื่อคืนผมก็ผูกเปนอนด้านบนนะครับผมนะยุงเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ไป เดี๋ยวตอนนี้ผมจะต้องไปทำบางสิ่งบางอย่างที่เกาะล่ำมันให้ผมทำนะครับ นู่นพี่ พี่เห็นแอ่งน้ำด้านบนนั้นไหม ผมจะต้องแช่ตัวในแอ่งน้ำนี้ก่อนนะครับ พี่พี่เห็นนี่ไหม นี่เป็นร่องรอยของการตะกุยดินอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีดินถมทับ ผักหนามด้วย อาจจะเป็นฝีมือของเต่าหรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะพี่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือสัตว์ชนิดไหนนะครับ ทุกคนครับอยากจะบอกว่าผมมาเที่ยวนี้ไม่ได้มามือเปล่านะพี่นะ นี่ ผมได้นำเสื้อผ้ามาให้สาวลับแลด้วยนะครับ นี่ อันนี้ผมนำเสื้อผ้าไปให้สาวที่ผมเจอนะครับพี่ๆจำได้ไหมผู้หญิงสวยๆที่ผมเจอในป่าแต่ว่าไม่ได้เจอเขานานแล้วนะครับนะผมก็คิดถึงเขาด้วยแหละก็เลยอยากจะกลับเข้าเมืองลับแลไปหาเขาอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นเสื้อชนเผ่า นะครับ ก็จะเอาไปให้เขาใส่แล้วก็นี่ก็ของผม เสื้อชนเผ่าของ ผมจะใส่ตัวนี้แล้วก็ให้เขาใส่ตัวนี้สีขาวกับสีแดงนะครับทุกคน นะ จริงๆชุดแบบนี้นะเขาก็แต่งงานได้เลยนะพี่นะสำหรับในชนเผ่ากะเหรี่ยงเนี่ยเขาใช้แต่งงานได้เลยเวลาแบบมีพิธีแต่งงานเนี่ยเขาก็จะใส่เสื้อแบบนี้ นะเสื้อแบบนี้ใส่แต่งงานก็ได้นะผมว่า อืม ก็พี่ๆก็มารอติดตามดูภารกิจครั้งนี้ของผมนะดูว่าผมจะเจอสาวที่ผมเคยเจอหรือเปล่า นะ แล้วถ้าผมได้แต่งงานแล้วได้แต่งงานที่เมืองลับแลผมไม่ได้กลับเข้ามาใน เอ่อที่โลกแล้วพี่ๆหลายคนก็น่าจะคิดถึงผมนะครับ มาพูดเยอะละเดี๋ยว ผมจะทำการลงไปด้านล่างกันแล้วนะครับ นี่เลยครับทุกคนครับแอ่งน้ำแอ่งนี้นะที่ผมจะต้องมุดตัวลงไปแช่นะ มันไอ้กอลัมมันบอกว่าเหมือนว่าเป็นการชำระล้างบาปอะไรสักอย่างนึงอะพี่ก่อนที่ผมจะเข้าไปในยังเมืองลับแลนะพี่นะ เหมือนว่าผมจะต้องชำระบาปของผมอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันลึกแค่ไหนนะครับแต่มองจากสายตาเนี่ยมองไปไม่เห็นก้นบึ้งเลยนะพี่นะ อืมไปเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปด้านในกัน ดอกไม้นี่ก็ไม่รู้ว่าใครมาเตรียมไว้ผมนะพี่นะไอ้กอลัมมันมาเตรียมไว้ให้หรือเปล่าตั้งแต่เช้าแล้ว ก่อนที่มันจะออกเดินทางอ่ะมันบอกมันจะขึ้นไปรอผมด้านบนนะถ้าผมลงไปเสร็จแล้วก็ให้ตามมันขึ้นไป ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าความลึกของมันลึกมากแค่ไหนไง นะ แต่ก็ต้องไปอ่ะพี่ อันนี้มันเป็นความเชื่อนะพี่นะแบบเป็นการชำระล้างบาปนะครับผม ทุกคน เหมือนผมเห็นนิมิตบางอย่างข้างในนะ ไปขอทิ้งนะ ผมเห็นบางอย่างนะครับผมไปรีบรีบออกจากนี้ดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคนครับผมเดินมาเจอกับเหมือนจะเป็นลูกผลไม้อะไรชนิดหนึ่งนะ พี่พี่ดูดิแข็งโป๊กเลยอะพี่ เห็นปะ ดูพี่พี่ดูดิลูกมันแข็งโป๊กเลยนะครับผม เป็นผลไม้อะไรในป่าหรือเปล่านะกินได้เปล่าไม่รู้นะครับทุกคน แต่ผมไม่กล้ากินอะ นี่เถามันเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเราไปต่อดีกว่า ทุกคนครับระหว่างทางที่เดินมามันมี ต้นไม้ขนาดยักษ์ขวางทางลงมาอยู่นะครับผม พี่พี่พี่ดูนะต้นไม้ใหญ่มาก มหึมามาก เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งดูด้านบนดิ โอ้ทุกคนครับต้นไม้ต้นขนาดใหญ่มากนะพี่นะ แข็งแรงมากๆเลยนะครับผม โอ้บรรยากาศดีสดชื่นมากเลยพี่หลังจากที่ผมลงไปแช่ในบ่อน้ำเสร็จนะครับ บรรยากาศดีมาก รู้สึกว่าร่างกายนี่แบบมันกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลยนะครับ แบบมันมีพลังงานขึ้นมาเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวรีบตามไอ้กอลัมไปดีกว่าพี่เดี๋ยวตามมันไม่ทันอีกนะครับ เดี๋ยวหาทางลงก่อนทีนี้ ทุกคนจำได้ไหมที่ผมเอ่อมุดน้ำเข้าไปแล้วผมบอกพี่ๆว่าผมเห็นบางสิ่งบางอย่าง นะก็ผมเห็น การไล่ล่าแล้วก็การวิ่งหนีนะครับทุกคน นะไม่รู้ว่าผมวิ่งหนีอะไรอยู่วิ่งหนีกับใครนะครับแต่รู้สึกเหมือนว่า โดนไล่ตามจากใครคนหนึ่งอะนะ นี่พี่ตอนนี้ ผมมาเจอกับมันคล้ายๆแบบกระบองเพชรอะพี่ บอระบอระเพชรอะไรไม่ใช่หรอมั้งกระบองอะกระบองเพชรที่ตั้งอยู่ในทะเลทรายนะพี่นะ ดูลักษณะของเขา นี่ก็หายากมากเลยนะครับผมเข้าป่าผมไม่เคยเจอนะพี่นะอันนี้อาจจะมาเจอได้เฉพาะที่ใกล้ๆเมืองลับแลเท่านั้นนะครับผม โอ้โหพี่ๆเพื่อนๆดูน้ำที่นี่นะน้ำที่นี่ใสมากเลยนะครับ นี่แต่ที่ผมจะให้ดูคือเจ้าต้นนี้พี่ เจ้าต้นนี้ยอดอ่อนๆของเขาสามารถกินได้นะครับผมนะเอาไปต้มเป็นผักอะไรเงี้ยสามารถกินได้นะ นี่เจ้าต้นนี้ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอกับแอ่งน้ำอีกแอ่งหนึ่งนะพี่นะ เป็นบ่อน้ำที่น้ำเนี่ยเขียวเลยนะครับ น้ำใสมากพี่ นะน้ำน่าเล่นมากนะครับผมแต่ผมผมคงไม่มีเวลาที่จะอยู่นั่นแล้วแหละเพราะว่าผมจะต้องเร่งเดินทางตามไอ้เจ้ากอลัมให้ทันนะครับผม ไปลุยกันต่อ นี่นะครับทุกคนครับ นี่เห็ดชนิดนี้มันก็จะขึ้นตามขอนไม้นะ นี่ เห็ดชนิดนี้สามารถกินได้นะครับเอาไปต้มให้มันกินง่ายหน่อย นะหรือจะไม่ต้มก็ได้ล้างหน่อยแล้วก็จิ้มกินกับน้ำพริกอร่อยนะพี่นะ นี่เห็ดชนิดนี้สามารถกินได้นะครับทุกคน นะ ทุกคนครับ ตอนนี้มาเจอไอ้กอลัมแล้วนะครับผมนู่นยืนอยู่นู่นนะครับผม เออรู้แล้วกำลังไป อุ๊บ ทุกคนดูสถานที่ตรงนี้นะ เป็นหน้าผาหินขนาดใหญ่มากพี่ เปียกน้ำอีกแล้ว กางเกงเพิ่งจะแห้งเปียกอีกแล้ว อุ๊บ ไอ้กอลัม กอลัม กอลัม ไปทางไหนต่อเนี่ย ไป ตกน้ำมาเลย ทุกคนจะตกน้ำนะครับผม ไม่มีที่เกาะด้วย ใกล้ถึงยัง
เจอหางไหม
เจอ อืม เหมือนเป็นวังเลยอะพี่ เหมือนเป็นวังเลยนะครับผม
ปลาตัวใหญ่
ไหนอะ มีปลาด้วยเหรอ
นี่ นั่นไง
โอ้ จะล่วงจะล่วง ลื่นจัด
ปลาเต็มเลย
ทุกคนครับตอนนี้ไอ้กอลัมบอกว่าให้ผมรอในสถานที่ตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวจะมีคนมารับนะไอ้กอลัมบอก ใช่ไหมล่ำ
ใช่ ดูในน้ำสิ
มีอะไรในน้ำอ่ะ
มึงเห็นพื้นมันไหม
ทำไมอ่ะ
มันสวย
เรามีไม้อะไรลงไปวะเนี่ยไม้ตะเคียนเหรอ
มันทับลงไป
ที่ดูในน้ำใสมากอย่างกับวังอะไรสักอย่างนึง เนาะเหมือนกับวังอะไรสักอย่างนึง ด้านบนนู้นมีแคร่ด้วยนะครับผม โอ้โห ลื่นมากเลย ปลาตัวใหญ่มาก โอ้โห น้ำเย็นเจี๊ยบ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ ลองลงไปในน้ำให้พี่พี่ดูกันว่าน้ำเนี่ยลึกหรือเปล่านะครับผม ไป โอ้ my god น้ำโคตรลึก โอ้น้ำโคตรลึกเลยพี่ เดี๋ยวนะ ขนาดแค่ผมอยู่ตรงนี้อ่ะผมลองเอาตัวลงไปเนี่ย ตัวผมมิดเลยนะครับผมลึกมากๆพี่น้ำลึกมากๆ ทุกคนครับดูวังน้ำนะครับผม น้ำตรงนี้ลึกมากๆเลยพี่มากถึงมากที่สุดเลยนะครับผม พี่ดู น้ำใสสวยมากนะยิ่งมีแสงแดดส่องลงมาเนี่ย ยิ่งสวยกว่าเดิมนะครับผม นะ โอเค ไอ้กอลัมบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางต่อ เพราะว่าตรงนี้จะไม่รอตรงนี้เดี๋ยวจะไปรออีกทางหนึ่งนะเดี๋ยวมันบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามารับนะครับผม ไปไกลป่าวะเรา
ไกล
ไปไกลเลยเหรอ
ใช่
โอเคมันเปลี่ยนใจไม่ไม่รอตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปดักรอคนที่จะมารับเราอีกทอดหนึ่งนะครับผมให้มันใกล้กว่าเดิมเขาจะได้ไม่ต้องเดินมาไกลกว่านี้นะ ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเก็บข้าวเก็บของก่อน ไอ้กอลัม ทุกคนครับตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยเดินมาเจอเห็ดนะพี่นะ นี่ อันนี้เขาเรียกกันว่าเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดตะไคร้เนี่ยแหละพี่ นี่ มันหมานพี่มันหมานเย็นนี้เรามีกับของกับข้าวกินกันอีกละ พี่ๆก็ดูลักษณะหน้าตาของเขาก็ออกจากประมาณนี้นะครับพี่ๆนะกินได้นะพี่นะเห็ดที่ขึ้นในป่านะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงยอดเขาป่าเต็งรังแล้วนะครับทุกคนครับ ดูสถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเต็งรังทั้งหมดเลยนะ ผมเดินตามไอ้เจ้ากอลัมมาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ มันชิ่งหายไปก่อนผมแล้วพี่ ก็คือเดินมาไกลมากๆนะครับทุกคนนะกว่าจะมาถึงป่าเต็งรังนะครับแต่ก็ไม่ได้ถ่ายรายละเอียดให้พี่ๆดูกันมากนะครับผม หายอีกแล้วไอ้ตัวแสบนะ โอ้ย โอ้ทุกคนครับผมมาเจอกับหน่อไม้สองสามหน่อ มันหมานเลยพี่เอ้ย จะเอาหน่อไม้ไปย่างกินวันนี้ โอ้โหนี่พี่ ดูเสียงนี่ดังกรุบเลย เดี๋ยวจะเด็ดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปย่างกินด้วยนะครับผม ไป เออพี่ผมลืมบอกไปว่า เอ่อผมเดินทางมาเมื่อวานวันหนึ่งเมื่อวานค้างคืนที่แคร่ของใครไม่รู้คืนหนึ่งนะครับผม ผมเดินผ่าน ถ้ำมาแล้วนะครับ ก็เดิน ออกจากถ้ำมาแล้วนะครับ ทุกคนครับไอ้ถ้ำที่ผมเจอตัวประหลาดอ่ะ นายกอลัมก็พาผมลุยมา แต่ก็ไม่ได้เจอไอ้ผีตัวนั้นที่เคยเจอนะครับ ทุกคนผีเฝ้าถ้ำอ่ะก็ไม่ได้เจอนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูกัน นะ ก็จะบอกว่าผมเดินเลยถ้ำทะลุถ้ำมาแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปหากอลัมกัน เดี๋ยวมาดูว่ามันจะพาผมไปถึงไหนนะครับผม ทุกคนตอนนี้มาเจอไอ้กอลัมแล้วนะ มันกำลังก่อไฟอยู่ ก่อไฟมันจะย่างอะไรวะกอลัม มึงหิวแล้วใช่ไหมน่ะ
ใช่
แหม เอามีดมาไม่บอกเลย มาเดี๋ยว เดี๋ยวย่างปลาทูก่อนดีกว่ามั้งเดี๋ยวเน่าอีกตั้งแต่เมื่อวานละ โอเคเนาะ โอเคตอนนี้มาเจอกอลัมแล้วพี่เดี๋ยวพวกผมทำอะไรกินกันก่อนดีกว่า ให้มันตัดไม้ไผ่นะพี่นะ มีพี่ๆแนะนำบอกว่าควร เปลี่ยนมีดเดินป่าได้แล้วนะครับผมนะเพราะว่าผมยังใช้มีดกับข้าวอยู่เลย เพราะว่ามีดกับข้าวเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่แล้วก็ยาวเกินไปนะพี่นะมันพกพาใส่กระเป๋าได้ง่ายนะครับผม ก็เลยใช้แต่มีดกับข้าวนะครับแถมอีกอย่างมันก็คมนะ มาครับทุกคนครับเดี๋ยวจะย่างปลาก่อนนะพี่นะก่อนที่ปลาจะเสียนะ ปลาพวกนี้ถ้าไม่ได้แช่ตู้เย็นนี่สองคืนก็เสียแล้วนะครับ ดูดิ นิ่มมากพี่ นิ่มจนมันจะอันนี้อยู่ละ จริงผมไม่ต้องมัดกับเชือกหรอกนะได้แล้ว อ่ะลำอ่ะ อืม ได้ละไม่ต้องมัดกับเชือกละ อีกอันหนึ่งก็ต้องหาไม้อีกอันหนึ่ง ย่างอันนี้กินก่อนนะก่อนออกเดินทางเราเอาแรงกันก่อนนะครับผม หิวแล้วครับทุกคนครับ โอ้ย โอ้ย ร้อนร้อนร้อน โอ้ย มันมากเลยพี่เอ้ย น่ากินมากครับทุกคน นะประมาณนี้เราสองคนก็พออิ่มแล้วนะครับ ทุกคนดูหน้าปลาทูสามตัวนะครับผม หน้ามันอย่างกับปลาปีศาจอะพี่ เอามาย่างทีดูเดี๋ยวปากมันแหว่งอย่างกับปลาปีศาจอะ เราได้แล้วแหละเรากินกันเลย อ่ะสุกแล้วนะ โอ้โห ว้าวว้าว โอ้ กันนำเลยนะล่ำนะ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับผม ได้เวลากันหน่ำแล้วพี่ได้เวลาที่ผมรอคอยแล้วนะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้กินข้าวนะครับผม อร่อยไหมล่ำ
อร่อย
ฮะ กัดดังกรุบๆเลยพี่ อือหือ อือหือ อือหือ
ร้อน
ร้อน อืม อืม เราต้องเดินกันอีกไกลบ่เรากว่าจะถึงอ่ะ
ไก่
อืม โอ้ทุกคนดูนะครับผมนี่ มันหมานเลยพี่เอ้ย อร่อยมาก อือหือ ไม่ไม่แบบนี้หน่อยอร่อย อือหือ แม่วะ อือหือ มันมีท้ายหรอ อ่า อืม อือหือ ทุกคนครับตอนนี้ก็เอ่อบ่ายแล้วนะครับผมนะผมกับกอลัมก็ได้กินกับคงกับข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้ก็พร้อมที่จะเดินทางต่อละ ไอ้กอลัมนี่มันก็เดินล่วงหน้าผมไปลงไว้ด้านล่างนู้นแล้วนะครับนะผมก็จะตามลงไป ไปแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราออกเดินทางกันต่อพี่ไปให้ถึงเมืองลับแลนะครับผม ไอ้ล้อม โอ้ยเดินไม่ลอยแล้วครับทุกคน จากป่าไผ่ครับกลายเป็นป่าดิบชื้นอีกแล้วรอบนี้ นะแต่ที่สำคัญผมเห็นมาตั้งแต่ไกลๆแล้ว เหมือนจะเป็นศาลนะครับทุกคนครับ ศาลเจ้าพ่อศาลพระภูมิ ตั้งอยู่กลางป่ารกร้างพี่ Amazing มากครับทุกคนครับ เดี๋ยวแวะมาดูหน่อย พี่ดูดิป่าที่ผมไป ป่าที่ผมเดินมามีศาลขนาดนี้ พ่อปู่แม่ปู่ไม่อยู่กันหมดแล้วพี่ เหลือแต่ศาลเก่าๆล้างนะนี่อีกอันหนึ่ง ทุกคนครับเรามีนางรำด้วยนะพี่นะ นี่ ดูจากทรงลักษณะแล้วพี่ สี่สิบถึงห้าสิบปีน่าจะมีนะ สามสิบถึงสี่สิบปีน่าจะมีศาลตรงนี้นะครับผม ตอนนี้กอลัมเดินแซงผมไปที่ไหนละผมไม่เจอมันตั้งแต่นานแล้วนะพี่นะเดี๋ยวจะต้องรีบตามหามันด้วย ไม่อยากจะหลงกับมัน ไม่อยากอยู่ในป่าคนเดียวอยากมีเพื่อนเดินป่าด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมออกเดินทางต่อแล้วนะพี่พี่ดูบรรยากาศในป่าที่ผมเดินมาเจอศาลตรงนี้นะ ผมก็จะลดหน้าตรงไปเลยนะหายกอลัมน์นะครับผม